สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ภาคต่อของ บ่อเล็ก เงินหมื่น ทำไมมันถึงผมเรียกมันว่าบ่อเล็กเงินหมื่นก็เพราะว่าเนี่ยครับ เราขุดบ่อเล็กๆ ความกว้างประมาณ3เมตร คูณ2เมตรแล้วก็ลึกประมาณ1เมตรเนาะ เห็นไหมครับว่าปลามันเยอะแยะเลยคือส่วนหนึ่งที่ผมเรียกมันว่าบ่อปลาเงินหมื่นเนี่ยเป็นเพราะว่า ผมจะจับปลาตัวเล็กๆเนี่ยมาปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน คือเลี้ยงไว้มันสักประมาณหนึ่ง พอมันโตขึ้นมาเนี่ยผมจะจับตัวนี้มันขาย คือโดยลักษณะของการจับมาเนี่ยมันจะเป็นปลาที่ขนาดเล็กประมาณตัวละ50 ถึง 1 บาทเนาะแต่พอเราเอามาเลี้ยงมัน ให้มันโตอีก ประมาณครึ่งเดือนถึง1เดือนเนี่ยมันก็จะขายได้ประมาณ2 บาทถึง3 บาทแล้วก็แค่ประมาณนี้ เราก็จับขาย มันได้ราคาเกิน ที่เราจับมาตอนแรกๆแล้ว อย่างที่สองบ่อเนี่ย ไม่ใช่แค่ผมจะเลี้ยงแค่ปลานะครับ เดี๋ยวถ้าจะดู อีกทีไม่รู้ว่าจะให้ มันจะโผล่ตัวให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมลองดูว่าผม จะหามันเจอไหม ต้องคอย น่าจะมีอยู่ให้เห็นนะครับ นี่ครับ หอยโข่ง ผมปล่อยหอยโข่งด้วยหอยโข่งตัวเนี้ย ถ้าปกติแล้วตามตลาดทั่วไปเขาจะขายในกิโลละ100 กว่าบาทถึง200 บาท เนาะตามที่ผมสืบราคาดูแต่ว่า ผมเองขายกิโลละ30 บาทเอง ทำไมผมถึงได้ขายถูกจังก็เพราะว่าหอยโข่งมันอยู่ในบ่อสระ ใหญ่ของผมเยอะแยะเลย คือต้นทุนเราแทบจะไม่มีเพราะฉะนั้นเราขายได้ครับและอีกอย่างผลผลิตของหอยโข่งเนี่ย มาดูกันว่าบางทีแล้วมันอาจจะ ผลผลิตของมันจะอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ ไข่หอยโข่งเห็นไหมครับ ไข่หอยโข่งเนี่ย บางทีเขาขาย เนี่ยเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย50 ถึง 60 บาทถึง100 บาทเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ผลผลิตของมันถ้าเป็นหอยเชอรี่มันจะสีชมพูเนาะอันนี้ชัดเจนว่าเป็นหอยโข่งมันจะเป็นสีขาว อีกอย่างหนึ่งครับ คือปลาในเนี้ยบางทีเราขายไม่ได้ เรายังขายไม่ได้เนาะแล้วมันโตแล้ว ถ้ามันปล่อยให้มันโตไปมันจะแน่น ถ้าเราไม่ต้องการให้มันโตในนี้มากๆจะทำไงเราก็จับจากไอ้ตัวบ่อเนี้ย เนี่ยครับง่ายๆเลยครับถ้าเรามีไอ้ คลอง ที่มันมีน้ำอยู่แล้วนี่ก็เอามาปล่อยตรงนี้นี่มันง่ายๆครับ เห็นไหมครับเนี่ย พอตรงนู้นมันเริ่มโตแล้วเรายังขายไม่ได้ เนี่ยครับแล้วก็เอามาปล่อยไว้ในคลองก่อนเนี่ย ให้มันขยายให้มันโตเท่าไหร่ก็ได้ ไอ้ตัวเนี้ยคือ มันโต เป็นตัวละกิโล2 กิโลก็ได้มันไม่แน่น คลองมันยาว เนาะ ความลึกของคลองก็2 เมตร นี่คือวิธีง่ายๆที่ผมบอกว่าไอ้ตัวที่ผมทำบ่อ วงบ่อเล็กๆจะมีรายได้หลักหมื่นต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือน บางคนบอกว่าเฮ้ยเดือนละหมื่นมันจะ เยอะเกินไปไม่ใช่ครับผมพูดเป็นปี เนาะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการทำ การเกษตรมันก็ จะว่าง่ายมันก็ง่ายจะว่ายากมันก็ยากมันแล้วแต่ บุคคลนะ นี่เป็น EP 2ที่ผมทำให้ดูว่าแบบอย่างว่าเฮ้ยบ่อเงินหมื่นมัน มายังไงไปยังไง มีที่มาที่ไปยังไง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะคุยกันอีก ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นครับการเกษตรวันนี้แค่นี้ ก่อน สวัสดีครับ